สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันจันทร์วันเริ่มต้นของการทำงานนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานเกศทะลุซุ้มนะครับ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับผมไม่มีสคริปต์นะครับผมหยิบองค์ไหนนี่ผมเอาออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube เลยนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามผมเลยนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่จะขาวอมเหลืองนะครับองค์นี้จะแก่ปูนสุกนะครับเราจะสังเกตเห็นพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับมองตรงๆลงไปนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้น ออกมาด้านหน้าเลยนะครับจะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับส่วนองค์พระนี่จะยกสูงนะครับสังเกตเห็นนะครับพระเกศนี่จะเรียวยาวแทงทะลุซุ้มนะครับ ส่วนลำคอนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับลำคอนี่ก็จะยาวนะครับแต่แคงดูด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นใบหูนะครับส่วนองค์พระนี่ล่ำสันนะครับ เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับเราจะสังเกตเห็นเส้นแซมใต้ฐานนะครับทั้งสองเส้นนี้ลางๆขึ้นเป็นเส้นเลยนะครับ ด้านข้าง เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระจะแตกลานเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมวลสารหลุดล่อนนะครับ ด้านบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ ส่วนด้านหลัง ดูดีๆนะครับด้านหลังนี่พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมวลสารนี่เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับส่วนเนื้อหานี่จะออกขาวอมเหลืองนะครับ ว่ากันง่ายๆก็คือจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มคล้ายๆกับนมข้นเลยนะครับ ด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยของการแตกลานรอยยุบตัวบนพื้นผิวพระของด้านข้างนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะวิ่งจากด้านบนลงมาจรดซุ้มครอบแก้วด้านล่างเลยนะครับ ส่วนฐานล่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ ด้านหน้า เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี้จะยู่ จะยับจะย่นนะครับมวลสารนี่เม็ดเคืองๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นลำคอนะครับลำคอก็จะยาวนะครับใบหูนี่ จะวิ่งลงมาใกล้ๆกับหัวไหล่นะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องเบญจวรรณ Channel นี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ สังเกตเห็นพระเกศนะครับจะวิ่ง พาดซุ้มหรือทะลุซุ้มขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายก็ดีนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นมวลสารนะครับ เม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวพระก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ สังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับจะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ด้านข้าง สังเกตเห็นเม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ส่วนด้านหลัง เราจะสังเกตเห็นนะครับเนื้อหา ก็จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นสังเกตเห็นรอยแตกลานนะครับด้านหลัง ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ผมพยายามเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ สังเกตเห็นนะครับ ผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับผมค่อนข้างที่อธิบายไม่เก่งนะครับพูดไม่ค่อยเก่งนะครับให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ด้านหน้า สังเกตเห็นเส้นแซมใต้ฐานนะครับจะเรียวบางเป็นเส้นคมเล็กๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของ เลียนแบบหรือของสนามออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ใน Facebook นะครับตามเพจตามกลุ่มนะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆนะครับหลายๆท่านนะครับท่านลองไปเรียนรู้ไปศึกษานะครับสังเกตเห็นใบหูนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน